วันนี้เราไปอัปเดตอาคาร แซด วัน กันอีกครั้งนะฮะไปดูกันเลยฮะ และแล้วเราก็เดินมาถึง อาคาร แซด วัน นะครับกับพี่ช้างตัวใหญ่ๆสองท่านแบบนี้นะครับถูกสักทีนะทุกคนหิมพานต์ช้างหิมพานต์นะครับหิมพานต์ elephant นะครับ แรกที่ต้องทำเลยนะครับก่อนที่จะไปสำรวจอะไรต่างๆที่นี่นะครับผมตั้งใจจะไปดูร้านอาหารอัปเดตของที่นี่นะแต่เดี๋ยวมาดูเที่ยวบินที่เดินทางออกจาก แซด วัน กันหน่อยครับไล่มาดูตั้งแต่ตาแถวแรกเลยนะน่าจะมีแค่เที่ยวบินเดียวนะครับคือของ Starlux Airlines นะครับ บ่ายสองห้าสิบนะครับ Starlux Airlines ไทเปนะครับ ไปที่ไทเปนะครับเที่ยวบิน เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่สองนะครับออกที่ เอส หนึ่งหนึ่งเก้า โอ้ย final call แล้วไปดูกันเดี๋ยวทุกคนเราสามารถเดินออกข้างหน้าก็ได้นะครับหรือเดินอ้อมข้างหลังก็ได้ที่ผมตัดสินใจเดินอ้อมข้างหลังนะครับเวิ้งเวิ้งข้างหลังจะเป็นเวิ้งที่มีพรมแบบนี้เนี่ยข้างหน้าทุกคน เอส หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วนะและ เอส หนึ่งหนึ่งเก้า อยู่ด้านนู้นซึ่งเขาน่าจะกำลังเรียกคนกันอยู่เลยสงสัยทันหรือเปล่าเราไปดูกันฮะ นั่นคือ gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะทุกคน <laughs> ไม่ทันนะฮะได้เท่านี้จริงๆตอนนี้มันบ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสองห้าสิบแล้วอะก็คือเรียก final call แล้วผู้โดยสารน่าจะลงเครื่องขึ้นเครื่องไปกันหมดแล้วครับครับทุกคนเราได้ทันเท่านี้นะเห็นบรรยากาศของเครื่องบินสายการบิน Starlux Airlines นะครับที่ gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ตรงเวลานะครับบ่ายสองห้าสิบนะครับโอ้ น่าจะเตรียมออกกันแล้วฮะบรรยากาศของเครื่องบินนะครับ Starlux Airlines นะครับ ปลายทางไทเปนะครับเจ้าที่กำลังเตรียมกันอยู่นะครับแล้วก็ผู้โดยสารน่าจะลงไปกันหมดแล้วแหละนะครับรออยู่แล้วพร้อมจะออกนะครับ นี้ทั้งวันนะครับแต่กี้เราอาจจะดูตารางเที่ยวบินดูไม่ค่อยชัดนะครับมีแค่เที่ยวบินเดียวนะครับในช่วงเวลาที่เรามาถึงนะครับตอนบ่ายสองห้าสิบนะครับหลังจากนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับดูพี่หงทองนะครับไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตร้านค้าที่อยู่อาคาร แซด วันกันดีกว่าคนในวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนของพี่สุพรรณหงษ์นะครับพี่หงส์นะครับและก็เป็นเวิร์กที่ใกล้ๆกับ
นั้นทุก
X Gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับยังมีหลายร้านที่ยังคงปิดอยู่นะครับรอการเปิดนะครับแต่เริ่มตรงนี้ฮะ gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะข้างหน้าคือร้านเกาะออฟบาร์นะครับนี่น่าจะเป็นร้านที่เปิดใหม่รองจากอีกร้านหนึ่งนะครับจิงเจอร์สักอย่างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับฝั่งนี้อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับ เกาะฮอปบาร์มีเบอร์เกอร์เลยนะ จริงๆบอกพี่ว่าน่าจะมีแต่เครื่องดื่มนะ เซตเบอร์เกอร์ combo นะครับ กับเครื่องดื่มโค้ก อุ้ยหลายตัว เอ้ยอาหารไทยมีนะ spicy flavor ไทยออกอารมณ์แบบ เออ ต้มยำกุ้งอ่ะ เออ กับเซตอาหารไทยบรรยากาศของร้านเกาะฮอปบาร์ซึ่งจริงเกาะฮอปบาร์มีหลายสาขามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น domestic ด้านนอกอาคารชั้น สาม หรือว่าฝั่ง international นะครับเวิร์กนี้นั่งชิลได้ทุกคนร้อยเออ เอส หนึ่งหนึ่งแปด กับ S หนึ่ง เออ เอส หนึ่งหนึ่งแปด กับ เอส หนึ่งหนึ่งเก้า ข้างหลังนะครับ มีที่นั่งอ้อมมาข้างหลังเลยอ่ะ ได้ยินประกาศภาษาจีนด้วยนะทุกคนอ่ะร้านเกาะฮอปบาร์เวิร์งสวยๆแบบนี้ครับทุกคนมาแวะกันได้ที่ gate เอส หนึ่งหนึ่งแปด กับ gate gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมานะครับ ซ้ายมืออ่าจุดสังเกตเป็น Pick Up Counter นะครับ อยู่ซ้ายมือแต่พี่ช้างอยู่ด้านนู้นนะเกิดตรงขึ้นพี่ช้างมาหักขวามาจะเจอเกาะฮอปบาร์อยู่ฝั่งนี้นะ เลยมานิดเดียวทุกคนนี่คือ gate เอส หนึ่งหนึ่งหก ที่เราเคยมาทำคลิปเมื่อครั้งก่อนนะครับ จะมีร้านเบอร์เกอร์คิงอยู่นะครับ ซึ่งมันเงียบเป็นเรื่องปกติครับ เพราะตอนนี้เที่ยวบินน่าจะออกไปแล้วนะครับ ของ Starlux Airlines ท้ายสุดนะครับของวันนี้ เบอร์เกอร์คิงทุกคนมีหลายสาขาของสนามบินนะ แต่ แซด วันก็มีเหมือนกัน อันนี้ order here น่าจะรอมาตั้งนะครับ ปกติในตัวอาคารก็คือให้สั่งกันเองได้ แล้วก็มีเซตเมนูคล้ายๆกันครับ ทุกคนเน้นเบอร์เกอร์ เอ้ยมีส่วนวีแกนเลยนะ เห็ดเห็ดอะไรเงี้ย Granny Box นะครับ กับเครื่องดื่ม ข้างหลังก็จะมีที่นั่งให้นั่งทานนะ ปกติถ้าเกิดแบบเครื่องบินที่เดินทางด้วย gate เอส หนึ่งหนึ่งหก นะครับ อย่างที่เรามาเมื่อคลิปก่อนก็คือตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆ คือสะดวกมากนะทุกคนอยู่หน้า gate เลยทำเป็นเล่นผมว่าร้านนี้ร้านใหญ่เหมือนกันนะ จริงๆเหมือนเบอร์เกอร์คิงจะมีสองฝั่งเลยนะผมพาเดินไปดูอีกฝั่งนึงอันนี้คืออยู่ตรงใกล้ๆกับ gate เอส หนึ่งหนึ่งหก นะครับ A แล้วก็ B นะครับ คือเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่เลยนั่งกันแบบได้ใกล้ๆ gate เลยไม่ต้องเดินไกลเลยนะ signature นะครับ เก้าอี้นะครับ แดงเขียวนะครับ แล้วเราก็เดินย้อนมาถึงตรงกลางนะพี่ช้างดิวตี้ฟรีนะซื้อขนมได้นะครับ แต่ถ้าร้านอาหารนะครับ ข้างหลังนะเกาะฮอปบาร์หนึ่งนะครับ กับเบอร์เกอร์คิงอีกหนึ่ง ตอนนี้บ่ายสองห้าสิบเก้านะครับ คือถ้าเป็นของไทเปนะ gate close gate ปิดไปแล้วนะครับบ่ายสองห้าสิบไทเป Starlux Airlines เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่สองนะครับ นี่ตารางนี้ไม่มีนะทุกคนดูเส้นสีเหลืองนะ ไม่มี gate ที่ขึ้นด้วยต้นเออขึ้นต้นด้วย S เลยนะฮะ E C ก็คืออยู่ที่ main terminal กันหมดเลยเนี่ยครับจนถึงห้าโมงห้าสิบห้านะฉางชานะก็คือ ซี หนึ่ง เอ ก็คืออยู่ใน main terminal ทั้งหมด ดังนั้นมองในภาพรวมนะครับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงห้าโมงห้าสิบห้าไม่มีเที่ยวบินที่เดินทางออกจาก gate แซด วันแล้วนะทำภารกิจของเรากันต่อนะครับ เดินไปด้านนู้นนะครับ ป้ายก็คือ เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งหนึ่งสาม เป็นทางฝั่งทิศตะวันออกนะทุกคนนี่ฮะเลยพี่ช้างมานิดเดียวมีอีกร้านหนึ่งชื่อ Ginger Farm Kitchen ไปดูกันฮะ นี่เลยทุกคนร้าน Ginger Farm Kitchen เดี๋ยวลองดูตรงนี้กันนะ Favorite Thai Dishes นะ ส่วนใหญ่เน้นเป็นอาหารไทยทุกคนเน้นเป็นอาหารไทยครับมีคล้ายๆอะไรปอเปี๊ยะสดนะไก่สเต๊ะด้วยอ่ะปอเปี๊ยะผักทอด เนื้อ striploin โอ้ยก็มีนะราคาสามร้อยเก้าสิบบาทโดยประมาณนะครับยำส้มโอสุดอ่ะข้าวเหนียวมะม่วงเซตนี้คือเท่าๆกับข้าวเหนียวมะม่วงแบบกล่องอ่ะคือแพงกว่าห้าบาทอ่ะแต่ได้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคือราดกะทิพร้อมกินแบบนี้เลย มีผัดไทยกุ้งสดนะข้าวซอยไก่แกงเขียวหวาน ข้าวแกงไก่ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ จริงๆก็มีเครื่องดื่มขายด้วยนะครับทุกคน น้ำมะพร้าวมีนะมะพร้าวมีน้ำมะพร้าว มีโซดานะครับเครื่องดื่มโซดา โค้กไม่มีเป๊ปซี่นะลองถามดูว่ามีหรือเปล่านะครับมีเบียร์นะทุกคน Red Truck ผมว่าน่าจะเป็นคราฟต์เบียร์ผมไม่แน่ใจนะไม่เคยเห็นนะไวเซ่น มีเบียร์สิงห์มีเครื่องดื่มหลากหลายครับนั่งตรงนี้ก็นั่งชิลนะทุกคนเป็นทรงไม้แบบคง cozy แล้วก็ทะลุกับ gate ข้างหลังด้วยคือสามารถทะลุไปหาใน gate ได้ง่ายๆเลย ร้านที่สามของอาคาร SAT-one ทุกคนและก็อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะอยู่ใกล้ๆกับเบื้องของ Duty Free แบบนี้นะเปิดเต็มหมดแล้วนะ Marc Jacobs Michael Kors Tumi Main Terminal ผมว่าไม่แน่ใจ Michael Kors ก็มีเหมือนกันนะแต่ SAT-one ก็มีด้วยเราเดินผ่านร้าน Ginger Farm นะครับ Kitchen นะครับมานิดเดียวเลยพี่ช้างมานิดเดียวนะครับร้าน Duty Free Johnnie Walker นะครับประชาสัมพันธ์หน้าอากาศยานเจอ Burger King อีกฝั่งหนึ่งนะจริงๆ Burger King ตะกี้ถือว่าใหญ่แล้วนะผมว่า pattern นี้คือใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ และแล้ว Burger King ฝั่งทิศตะวันออกนะทุกคนซึ่งฝั่งนี้เขามีที่ออเดอร์ด้วยตัวเองนะซึ่งที่ต่อไปจะเป็นทำนองนี้กันทั้งหมดนะครับ Hey order here นะ <laughs> ก็เลือกจ่ายได้เลยมีสามารถจ่ายด้วยได้ด้วยบัตรเครดิตกับมี Alipay ด้วยนะทุกคน WeChat Pay Union Pay หลายอย่างครบเลยครับกับ เซตเมนูคล้ายๆกันนะครับเซตเมนูคล้ายๆผมว่าบีแกนก็กินได้เป็นเซตเผ็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้แต่เบื้องนี้ก็คือมีเครื่องดื่มด้วยทุกคน
แกนคล้ายกัน
น้ำส้มมีอ่ามีเบียร์นะครับ ด้วยมีน้ำดื่มนะครับซึ่งจริงๆที่นั่งผมว่า pattern เขาคล้ายกันเลยอะกับฝั่งที่ตะวันตกอะ คล้ายกันมากอารมณ์ cozy เหมือนกันนะครับ cozy เหมือนกันเดินอ้อมเสาทำไม นี่แต่ฝั่งนี้ใช่ว่า Home of the Whopper นะ Whopper หรือ Whopper ผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขายังคงแบบ signature เหมือนกันเลยโอ้ยแต่นี้เออผมเพิ่งสังเกตนะมีแดงเขียวแล้วก็มีออกสีช็อกโกแลตด้วยแล้วก็ข้างในนะจะมี จุดชาร์จแบตนะครับเมนทั้งแบบปลั๊กนะครับกับ ยู เอส บี Type A นะครับให้ด้วยตรงมานั่งยาวๆนะครับ เวิร์กนี้หาไม่ยากครับมาที่ gate เอส หนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็จะเจอร้าน เอส แอนด์ พี เอ้ย Burger King <laughs> ก็จะเจอร้าน Burger King อยู่ตรงนี้นี่เองและแล้วนะครับร้านนี้อาจจะยาวไม่เท่านะครับเพราะว่ามีอีกร้านหนึ่งก็คือ The Coffee Club นะครับเปิดอีกหนึ่งสาขาที่อาคาร แซด วัน นะครับ Satellite วัน อยู่ข้างหลังเลยนะครับบรรยากาศสวยงามน่านั่งเหมือนกันฮะ สาขานี้นะครับมีเครื่องดื่มเยอะเลยทุกคน เนี่ยอะไรเอ่ยแซนด์วิชแฮมมีแซนด์วิชแฮมนะแซนด์วิชอกไก่นะสลัด มี เอ่อช็อกโกแลตด้วยครับช็อกโกแลต เครื่องดื่ม Pringles ก็มีเนาะ <laughs> มี Pringles ก็มีเนาะจริงๆเปิดหลายสาขาเนาะที่นี่เนาะเปิดหลายสาขานะข้างในตัวอาคารก็มีนะราคา rate ประมาณนี้ครับ จ่ายเงินได้หลากหลายนะทุกคนอันนี้ WeChat ปะ WeChat Pay ด้วย เออ WeChat Pay ทุกคน ราคาประมาณนี้ครับที่นั่งสบายๆ ซึ่งผมว่าเดินมาไม่ไกลนะจากพี่ช้างนะพี่ช้างก็คืออยู่ บริเวณตรงกลางนะตรงนี้คือ gate เอส หนึ่งหนึ่งสอง ทุกคนที่นั่งจะเป็นที่นั่ง cozy ประมาณนี้ครับ มากันครับทุกคน gate เอส หนึ่งหนึ่งสอง มีสองร้านนะครับร้าน Burger King กับร้าน The Coffee เราเดินตรงไปข้างหน้านะครับเจอป้ายใหญ่ๆแบบนี้นี่คือ McDonald's นะครับ มีจุดออเดอร์ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้คือออเดอร์ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยครับทุกคน ก็มีทั้งหมดอยู่สามหัวนะครับที่นี่มีสามหัวนะครับใช้ Rabbit ได้ด้วยทุกคน นี่ มีบัตร Rabbit ด้วยนะครับแล้วก็บัตรเครดิตต่างๆนะครับ Alipay นะครับ เอ่อ Rabbit Card ShopeePay True Money Wallet นะครับแล้วก็ WeChat Pay ด้วยผมว่าสาขานี้ใหญ่นะ ดูใหญ่ดูโตดูกว้างด้วยแม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีผู้โดยสารอย่างที่บอกครับเที่ยวบินช่วงบ่ายนี้มีอยู่เที่ยวบินเดียวนะครับไปดูเซตเมนูกันฮะโอ้ยเขามี gift set ด้วยนะทุกคน Hello Kitty นะใครอยากได้นะทุกคน พิเศษเพียงหนึ่งร้อยบาทนะได้ Hello Kitty ไปด้วย เซตเมนูคล้ายๆกับข้างนอกกันนะชั้นสามนะครับกับ gate ข้างในนะครับเบอร์เกอร์ทุกคน เบอร์เกอร์ Extra Value Meal แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะครับบรรยากาศที่นั่งนะทุกคนบอกว่า cozy มากเก้าอี้เขาเหมือนกับอะไรอะ ใบไม้ไงเอาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อกับน้องนะ เฮ้ยบรรยากาศสีสันสวยงามอยู่นะทุกคน แมคโดนัลล์ฝั่งนี้น่าจะท้ายสุดแล้วเพราะว่าเดินตรงไปนะครับที่เป็นส่วนของพี่กินอารีกับพี่กินนอนนะครับน่าจะยังไม่มีร้านอะไรเปิดเลยนะครับแต่มีหลายจุดนะครับที่เตรียมสำหรับเป็นร้านค้าต่างๆอาจจะเป็นร้านอาหารด้วยรอติดตามชมกันนะทางใบ gate เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์เก้านะทุกคนนี่คือ gate เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ อีกจุดหนึ่งทุกคนเนี่ยครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่รออยู่เลยว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ร้านใหญ่ร้านโต pattern คล้ายกันนะอีกร้านหนึ่งก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่คือ gate S หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ เลขสวยมากนะครับ รอดูกันครับ มีอีกหลายจุดนะครับที่รอเปิด กันไปนะครับทุกคนจาก แซด วัน มาโผล่ที่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้านะมันเชื่อมกันนะฮะ จากขาออกผมต้องลงมาขาเข้าเข้ามาในตัว main terminal นะครับ กับบรรยากาศของโตเกียวนาริตะนะครับสายการบิน Asia X นะครับ เอ็กซ์ เจ หกศูนย์หนึ่งนะครับขึ้น First Black แล้วด้วยที่สายพาน สิบสี่ นะครับ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะได้เห็นการอัปเดตร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ที่อยู่ที่อาคาร แซด วัน นะครับ ตอนนี้มีประมาณ ห้า จุดนะครับเบอร์เกอร์คิงสองร้านนะครับ ทั้งฝั่งทิศตะวันออกนะครับ กับฝั่งทิศตะวันตกครับ มีร้าน Ginger Farm Kitchen นะครับ อยู่ใกล้ๆพี่ช้างเลยนะครับ มีแมคโดนัลล์นะครับ แล้วก็เกาะฮอปบาร์ด้วยนะครับ ตอนนี้มี ห้า ร้านนะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ น่าจะมีอีกหลายร้านนะครับ ทยอยเปิดขึ้นเพื่อให้บริการผู้โดยสารที่ แซด วัน กันเรื่อยๆเลยครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ